คุกสยามกับตำนานการจองจำและบทลงโทษที่เกินกว่าคำว่าทรมาน บทเรียนชีวิตราคาแพงหลังกรงเหล็กสู่การให้โอกาสของสังคมไทย มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ความดีและความชั่ว สองสิ่งนี้ห่างกันแค่เส้นยาแดงผ่าแปด คนเราสามารถมีโอกาสที่จะพลาดและล้ำเส้นนี้เข้ามาสู่ความชั่วได้เพียงแค่นิดเดียว
การติดคุกนั้นลำบากไม่ว่าจะเป็นคุกที่มีความทันสมัยมีความพัฒนาแล้วอย่างไรก็ตามการติดคุกก็ยังลำบากอยู่ คุณเข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่ได้กินกับลูกกับเมียกับครอบครัวคุณต้องไปกินรวมกับใครก็ไม่รู้
เราขาดอิสรภาพนี่คือสิ่งที่แย่ที่สุดของมนุษย์ไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้เลย คิดสักนิดค่ะก่อนที่จะกระทำผิด
ภาพจำของคุกหรือเรือนจำของใครหลายคน คือการคุมขังที่ทำให้ไร้ซึ่งอิสรภาพ เนื่องในวันครบรอบสถาปนากรมราชทัณฑ์ครบ 109 ปี ทาซานจะพาท่านผู้ชมย้อนรอยเรื่องราวการจองจำ บทลงโทษที่เปลี่ยนผ่านกาลเวลา ณ พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
ช่วยเล่า ขอบเขตของงานของสถาบันแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดให้เราฟังหน่อยค่ะ
ในขอบเขตของงานของสถาบันพัฒนาข้าราชการราชทัณฑ์นะคะ ก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการอบรม แล้วก็การเรียนรู้และรับผิดชอบเรื่องของพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ด้วยค่ะ ในภาพรวมของพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นะคะของเราจะแบ่งเป็น 3 อาคาร อาคารแรกก็จะเป็นการ intro ก่อนว่าคุกมีไว้ทำไม
ค่ะ
และสร้างประเด็นปัญหากับผู้เข้าชม เพื่อในการศึกษาในอาคารที่ 2 ซึ่งในอาคารที่2อะค่ะส่วนแรกก็จะเป็นวิวัฒนาการของการลงทัณฑ์ในอดีต
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมารวมถึงการพัฒนาในงานราชทัณฑ์ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการควบคุม เรื่องของการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังนะคะรวมถึงการส่งผู้ต้องขังพ้นโทษเพื่อกลับคืนสู่สังคมค่ะ
ค่ะ
และอาคารสุดท้ายอาคารที่ 3 ก็จะเป็นอาคารที่แสดงถึงเรื่องของการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังในการแสดงของสินค้าราชทัณฑ์แล้วก็การพัฒนาฝีมือผู้ต้องขังด้านการฝึกวิชาชีพด้านอาหารและเครื่องดื่มค่ะ
ที่นี่เริ่มก่อตั้งนานหรือยังคะ
ที่นี่ค่ะได้เปิดในวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นะคะได้อยู่ที่บางขวาง และย้ายจากบางขวางไปที่ศูนย์ฝึกอบรมข้าราชการราชทัณฑ์ในชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ย้ายไปที่สวนลมบนีนาถจนจบมาที่พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ที่อยู่ณปัจจุบันทุกวันนี้
คือถ้าประชาชนทั่วไปอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมก็ได้เลย
ค่ะของเราก็จะเปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลา 8:30 นถึง 16.30 นเวลาราชการนะคะ
ระดับการลงทัณฑ์ตั้งแต่อดีตถึงยุคปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ความเจริญทางสังคม บทลงโทษให้สมกับความผิดที่ได้ทำลงไป
ในยุคนี้ก็จะมีการลงโทษที่เขาเรียกว่าโทษทวดึงกรรมกร32ประการ
คือจุดเริ่มต้นของการลงโทษมันมีตั้งแต่สมัยไหนคะ
มันเริ่มมีสังคมเกิดขึ้นย่อมมีคนที่ละเมิดกฎของสังคมก็ต้องมีการลงโทษ
ให้อาจารย์เล่าเลยค่ะว่าเริ่มต้นครั้งแรกๆเลยเขาลงโทษกันยังไงคะเวลาคนทำผิด
ก็จะลงโทษต่อเนื้อต่อตัวและการทรมานนะฮะเป็นการลงโทษเพื่อ เน้นเรื่องการ ดึงเอาความเลวร้ายของเขาออกมานะฮะเป็นการลงโทษเพื่อให้สะสมกับความผิดที่ได้ทำไปนะครับ หรืออย่างโทษเบาก็อย่างเช่นการใช้ขื่อคา
นี่คือเบาแล้วเหรอคะ
นี่เบามันจะมีลักษณะของการประจานทำให้อายหรือการทำให้เจ็บปวดทำให้ทรมานเป็นหลัก
บทลงโทษสุดเหี้ยมโหดในสมัยอยุธยามีความน่ากลัวและสร้างความทรมานให้กับผู้ต้องโทษเป็นอย่างมาก เรียกว่าการลงอาญาทวดึงสะกรรมกร มีความหมายว่าการลงโทษ 32 ประการ
ขอถามค่ะเราลงโทษเขาหนักขนาดนี้ปัจจัย เขาเข็ดไหมคะเขา ได้ผลไหมคะ
ก็ในสมัยนั้นเนี่ย ก็เข็ดเพราะว่ามันเป็นการลงโทษที่เจ็บปวดและก็เน้นให้เกิดความเกรงกลัวและยับยั้งการกระทำความผิดได้นะครับพอดูแต่ละอันแต่ละอันเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้มันดูรุนแรงมากค่ะอาจารย์มันดูทรมานและโหดร้าย
สังเกตขาเขย่งถ้าเมื่อไหร่ที่เมื่อยปั๊บเนี่ยก็จะจิกทันทีเลยนะฮะ อันนี้เป็นการตอกเล็บตอกตาเพื่อให้รับสารภาพนะฮะเป็นวิธีการในการสืบสวน อันนี้ ก็ยังสมัยอยุธยาก็ยังมีอยู่จนต่อเนื่องมาจนถึงต้นของยุครัตนโกสินทร์เลยเพราะว่าสมัยอดีตบางครั้งเนี่ยใช้ตะกร้อนะครับใส่ช้างเตะ ใช้วิธีการหลากหลายเช่นจุ่มลงในน้ำก็มีแต่อันเนี้ยที่มักจะมีการใช้กันบ่อยๆนะฮะในสมัยก่อนก็คือเรื่องการประหารชีวิตโดยการใช้ดาบ
ทำไมเปลี่ยนจากการใช้ดาบถึงมาเปลี่ยนด้วยการยิงเป้าคะ
ผู้แทนคนหนึ่งได้เสนอว่าการ ใช้ดาบเนี่ยมันเป็นการทารุณแล้วก็เป็นการประจานเป็นภาพที่ไม่น่าดูตอนนั้นเนี่ยประเทศเริ่มพัฒนาตามแบบตะวันตกขึ้นมาแล้วรวมทั้งประเทศตะวันตกต่างๆก็เฝ้ามองเราอยู่พอเรามีสภาขึ้นมาก็มีการเสนอในสภาให้มีการเปลี่ยนแปลงการวิธีการประหารประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา 18 แล้วก็มาตรา 19 ที่ว่าเมื่อการโทษประหารชีวิตให้นำไปยิงเสียให้ ตาย แต่ของที่อย่างเนี่ยของจริงนะฮะเนี่ยอย่างเสาเนี่ยเป็นเสาจริงนะครับ
เสาที่ใช้งานจริง
ใช่เสาเนี่ยใช้งานจริงสังเกตที่เสาเนี่ยมันคอดแล้วไม่ได้ยิงที่ตัวแต่จะมีฉากอยู่แล้วมีเป้ามาเล็งไปที่หัวใจงั้นคนที่ยิงเนี่ยก็จะยิงผ่านเป้าเขาถึงเรียกว่าการยิงเป้า
ค่ะ ยิงเป้า
นะฮะ
ไม่ได้ยิงที่ตัวคน
ยิงที่ตัวคนคนยิงก็จะไม่บาปเพราะว่าไม่ได้ยิงคนแต่ยิงเป้ามันก็ทารุณโหดร้ายก็เลยปรับมาเป็นให้มันดูมีมนุษยธรรมมากขึ้น
คดีประหารนักโทษด้วยการยิงเป้าที่โด่งดังที่สุดปีพ.ศ. 2537 คือคดีประหารเจ้าแม่ล็อกสี่นักโทษประหารหญิงคนสุดท้าย และอีกคดีหนึ่งในปีพ.ศ. 2539 ที่สร้างความหวั่นไหวให้กับสังคมเป็นอย่างมากคดีนักโทษแดนประหารพันสายทอง
วิวัฒนาการของการประหารชีวิตก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยจนถึง
การใช้ฉีดยา
การ
นะฮะ
ฉีดยา
ฉีดยานี่ก็จะมีในปีประมาณ 2546 นะฮะเริ่มมีการฉีดยารายแรกขึ้น หลังจากที่มีวิธีการลงโทษแบบทารุณโหดร้ายอะไรต่างๆเนี่ยในต้นรัชสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ได้มีคุกอยู่ตามหัวเมืองต่างๆนะฮะตอนนั้นยังไม่ได้รวบรวมมาและขณะเดียวกันในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีคุกอยู่
ค่ะ
เป็นคุกใหญ่อยู่คุกหนึ่งเขาเรียกว่าคุกหน้าวัดโพ
อ๋ออันนี้คือคุกสมัยแรกๆเลย
สมัยแรกของต้นรัตนโกสินทร์ทีนี้พอมาในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเจอกับสภาพของตะวันตกที่ได้เข้ามาในเรื่องของสิทธิสภาพนอกอาณาเขตเรียกร้องต่างๆตลอดจนพระองค์ท่านได้มีโอกาสได้เสด็จต่างประเทศได้ไปเห็นเรือนจำที่ได้ทันสมัยนำมาสู่เรื่องของการปฏิรูปคุกในยุคหลังรัชกาลที่5เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีการปฏิรูปคุกครั้งใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเข้าสู่ยุคที่2จะเป็นยังไง
ต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีคุกหลวงเพียงแห่งเดียวบริเวณหน้าวัดเชตุพนวิมลมังคลารามเรียกกันว่าคุกหน้าวัดโพซึ่งว่ากันว่าภายในคุกนั้นเปรียบเสมือนการจำลองนรก
พอเราเข้ามาชั้น2ค่ะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับยุคสมัยของการปฏิรูป
การปฏิรูปเริ่มต้นขึ้นที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้มีพระดำรัสว่าการคุกการตารางเป็นความสำคัญของประเทศสมควรที่ได้รับการสร้างสถานที่และจัดระเบียบให้เป็นปึกแผ่นนะฮะ อันนี้แหละก็เป็นที่มาของการสร้างเรือนจำมหันตโทษขึ้นที่ถนนมหาชัย ในสมัยนั้นน่ะชาวบ้านเรียกว่าคุกใหม่หน้าตาของคุกใหม่เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะนี่คือประตูออกแบบประตูคุกใหม่เลยจำลองประตูคุกใหม่มาเลยนี่นะฮะและเลขที่ของคุกใหม่ก็คือ436
ค่ะ มีรหัสด้วยมีเลขที่คือ436พ.ศ. 2433
แต่เปิดใช้จริงๆก็434นะครับ พอหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงเพื่อสร้างคุกใหม่แล้วเนี่ยก็ได้มีการย้ายมาไว้ที่คุกใหม่คือที่เรือนจำมหันตโทษนะฮะแล้วก็สร้างตารางขึ้นตรงบริเวณถนนหับเผยซึ่งปัจจุบันเป็นที่ของศาลฎีกาเก่านะฮะเป็นกระทรวงยุติธรรม
หับเผยคือคุกคุมขังนักโทษสถานเบาที่เรียกว่าหับเผยมาจากการเปิดปิดประตูเรือนจำเช้าเปิดประตูเรียกว่าเผยเย็นปิดประตูเรียกว่าหับปัจจุบันชื่อหับเผยยังไปปรากฏอยู่ที่ถนนด้านข้างกระทรวงยุติธรรมเรียกว่าถนนหน้าหับเผย
อันนี้คืออะไรคะติดอยู่ด้านล่าง
นี่คือเลื่อยที่นักโทษพยายามจะหลบหนีเนี่ยเขาจะเลื่อยข้างล่างเนี่ยนะฮะเลื่อยข้างล่างเนี่ยหนึ่งอันแล้วก็เลื่อยนี่อีกอันหนึ่งและแค่นี้เขาก็สามารถออกได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามซุกซ่อนในตัวนี้เข้าไปเพราะว่าตอนที่ฝึกอาชีพในเรือนจำก็จะมีการซุกซ่อนที่เข้าไปแล้วก็อาจจะเข้าไปตัดนี้ได้เพราะฉะนั้นก่อนเข้าตึกเรือนนอนก็ต้องมีการตรวจค้นว่ามีการซุกซ่อนอะไรเข้าไปหรือเปล่าที่เป็นอย่างเงี้ยตัดแล้วเขาก็จะปิดไว้โดยการใช้ขี้เลื่อยหรืออะไรเนี่ยปิดไว้นะฮะแล้วก็ซ่อนแล้วก็ไว้ตัดใหม่วันหลังว่าเพราะว่าตัดนี่มันก็ต้องมีเสียงก็ต้องไม่ให้มีเสียงก็ตัดสองอันนี้แค่นี้เขาก็ออกได้แล้วนี่สังเกตผู้คุมเนี่ยจะเอากระบอง
อ๋อรูด
ลูดไปเนี่ยก็ดูว่าเอ๊ะผู้คุมเนี่ยดูกลางเหลือเกินเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พอเขาจะลูดมาเนี่ยปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปัก
อ๋อได้จะรู้ว่าลูกกรงอันไหนมันผิดปกติ
ใช่พอเสียงมันปึ๊ดอ้าวมันแป๊กอย่างเงี้ยรู้ทันทีว่าไอเนี่ยเอ้ยอันนี้มันมีการตัดไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะดูเลยเพราะงั้นเวลาที่เขาตรวจเรือนจำเนี่ยเขาก็จะตรวจ เฮ้ยอันนี้มันมีอะไรเปล่าเนี่ยเอ้ย เจอ
เจอเลยโอ้
ครับ อันเนี้ยถือเป็นคุกที่ทันสมัยแห่งแรกของไทยโดยส่งช่างเนี่ยนะฮะไปดูงานที่สิงคโปร์แบบก่อสร้างคือพญาชัยวิชิตสิทธิศาสตราเนี่ยนะฮะบวกกับมิสเตอร์เกรซี่ซึ่งเป็นฝรั่งเนี่ยมาช่วยกันสร้างนะครับมาเป็นช่างในการก่อสร้างเนี่ยก็เอาแบบของคุกบริสตันที่เป็นคุกมหันตโทษที่ประเทศอังกฤษเลยมาเป็นแบบของเรา
อ๋อรูปแบบคล้ายกับของต่างประเทศที่อังกฤษ
ของต่างประเทศ โดยแบ่งเป็น3ส่วน
ค่ะ
ส่วนที่พักส่วนโรงงานแล้วก็ส่วนโรงครัว แต่อันนี้พอสร้างไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาออกแบบแบบฝรั่งไงมันก็เลยทำให้การถ่ายเทเรื่องของอากาศเนี่ยมันไม่เหมือนกันบ้านเราเนี่ยมันต้องโปร่งลมต้องเข้าฝรั่งเนี่ยมันหนาวก็เลยทำให้สถานที่ที่เป็นรักษาพยาบาลเนี่ยมันแคบมันไม่มีลมโกรกนายช่างก็เลยเสนอพระเจ้าอยู่หัวในการที่จะขอสร้างคุกพยาบาลขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเรือนจำของไทยเนี่ยเริ่มมีการมองถึงเรื่องมนุษยธรรมในการรักษาผู้ต้องขังเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการก่อสร้างโรงงานเพื่อที่จะทำให้มีการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังอย่างจริงจังเพราะก่อนหน้านั้นน่ะคุกเนี่ยจะใช้แรงงานนักโทษเพราะนักโทษเนี่ยจะไม่มีรายได้อย่างอื่นนักโทษจะต้องทำแรงงานนะแล้วก็ขายแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายของตัวเองหลวงจะไม่จัดสวัสดิการอะไรต่างให้นะพอมีการทำโรงงานขึ้นมาเพื่อฝึกวิชาชีพอย่างจริงจังจึงเป็นครั้งแรกที่มีการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังอย่างเป็นระบบเพราะฉะนั้นในความคิดในการแก้ไขคนมันเริ่มตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว อยู่ไปสักพักหนึ่งรัชกาลที่5เนี่ยก็ได้ทรงเห็นว่าไอ้เรือนจำพิเศษกรุงเทพแถวนั้นมันก็เลยมีความเจริญขึ้นเรือนจำไปที่ไหนจะมีความเจริญขึ้นญาติไปเยี่ยมอะไรคนร้านค้าก็จะตามไปนะฮะ
ปกติเรือนจำต้องอยู่ไกลคน
ใช่ เดิมมันจะอยู่ไกลอยู่แล้วพอไปอยู่ตรงนั้นปั๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเมืองขึ้นมานะพระองค์ท่านก็เลยทรงเห็นว่ามันเจริญแล้วเรือนจำไม่ควรจะอยู่ในเมืองเรือนจำมหันตโทษควรจะอยู่นอกเมืองท่านก็เลยไปให้ซื้อที่บริเวณบางขวางเนี่ยตรงข้ามกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพื่อสร้างเรือนจำมหันตโทษใหม่ต่อมาเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงรัชกาลที่ก่อนนะฮะคือรัชกาลที่6มาก็ท่านก็ให้ซื้อที่เพิ่มเพราะว่าสร้างไม่พอจนมาสร้างจริงๆเนี่ยในสมัยรัชกาลที่7คือปีพ.ศ. 2570 และเสร็จเอาปี 2574 ก็เลยกลายเป็นเรือนจำมหันตโทษแห่งใหม่
เรือนจำมหันตโทษแห่งใหม่หรือเรือนจำกลางบางขวางถูกก่อสร้างในรัชกาลที่ 7 เสร็จในปี 2474 แต่การเดินทางมาจังหวัดนนทบุรีในสมัยนั้นเดินทางมาได้ยากมาได้ทางเรือเท่านั้นขุนศรีชลอศรีธนากรจึงได้เข้าพบรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยขอแรงงานนักโทษไปสร้างถนนปัจจุบันชื่อถนนกรุงเทพนนทบุรีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เรือนจำกลางบางขวางจึงกลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงสุดในไทยเพราะต้องควบคุมผู้ต้องขังที่มีอัตราโทษสูงและคดีเสร็จเด็ดขาด
ขอถามนิดนึงค่ะขัง8 คืออะไรคะ
ได้ แดน8ไง
อ๋ออยู่แดน 8
แดน 8ต่อมาเนี่ยแดน8เนี่ยได้พัฒนาขึ้นเป็นทัณฑสถานหญิงโดยใช้อาคารข้างหน้าเนี่ยเป็นที่ทำการของทัณฑสถานหญิงต่อมาเนี่ยได้มีการสร้างทัณฑสถานหญิงขึ้นที่บริเวณเรือนจำกลางคลองเปรม กิมมิคที่จะเช็คอินถ่ายรูปกับ
เจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะชุดนี้
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ถ้าสังคมไม่ให้โอกาสจะไม่มีคนดีกลับสู่สังคมนั่นหมายความว่าเราก็พยายามที่จะให้สังคมให้โอกาสคนที่กระทำผิด
อันนี้เป็นพระราชดำรัสในพระกนิษฐาราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามาสู่ยุคของการพัฒนาให้เป็นก้าวสู่สากลมี Standard Operation Procedure นะฮะ SOP มี Bangkok Rule หรือว่าข้อกำหนดกรุงเทพนะฮะ
อ๋อเขามีมาคลอดลูกในเรือนจำด้วยเหรอคะ
มีฮะเนี่ยฮะ
หมายถึงว่าผู้ต้องขัง
ผู้ต้องขังคลอดลูกในเรือนจำแล้วก็แม่ก็ดูแลเลี้ยงลูกในนั้นนะแต่ไม่เกิน1 ปี
คือเขาโดนลงโทษในขณะที่เขาตั้งครรภ์ถูกต้องไหมคะอ๋อก็เลยมาคลอดในนี้
ถูกต้องครับ มาคลอดในนี้แล้วก็เลี้ยงดูในนี้จนกระทั่งเกิน1 ปีแล้วเนี่ยถึงจะให้ญาติมารับออกไปเพราะเราต้องการให้เด็กกับแม่เนี่ยได้มีความผูกพันกันกินนมแม่หรืออะไรต่างๆนี่แล้วก็อยู่ในนี้ได้รับการดูแลที่ดีบางครั้งดูดีกว่าข้างนอกอีกนะฮะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยบางทีเขาไม่มีความพร้อมท่านี้ถ้าเผื่อข้างนอกไม่มีคนพร้อมที่จะรับเด็กออกไปหลังจากที่1
แม่
ปีแล้วเนี่ยก็จะต้องติดต่อมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานอื่นเข้ามารับไปอันนี้เป็นโครงการของกำลังใจซึ่งอยู่ส่วนหนึ่งของบางกอกรูพงพาเนี่ยได้ทรงผลักดันในเรื่องนี้ครับ คนจะพ้นโทษก็จะมีศูนย์ประสานงานการมีงานทำศูนย์แคร์นะฮะสำหรับดูว่าหางานให้เขามีงานที่ไหนบ้างมีค่ารถไหมอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ เบ็ดเสร็จทุกอย่างนะคะทั้งฝึกทั้งสอนทั้งให้การศึกษาพอออกไปแล้วยังหางานให้อีก
ยังหางานให้อีกนะ แต่ว่าสิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือว่าสถานที่ที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเขาเพราะว่าเขาเรียนอบรมไปทำไปแต่ออกไปข้างนอกไม่รู้จะไปขายที่ไหนว่าอยู่ในนี้เรือนจำขายให้เนี่ยนะฮะเรามองถึงว่าหับเผยเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของการที่อาจจะเป็นแหล่งหนึ่งที่จะเป็นที่ระบายสินค้าของผู้พ้นโทษที่ออกไปแล้วเนี่ยฝึกอาชีพจากในเรือนจำไปแล้วเนี่ยออกไปทำมีที่ระบายสินค้าออกไปอย่างเช่นบางคนวาดรูปสวยงามมากแต่ออกไปแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะไปขายใครที่ไหนว่าอยู่กับบ้านเนี่ยก็เราก็เลยสอนเรื่องเกี่ยวกับการขายออนไลน์แล้วก็อาจจะต้องมีสถานที่ที่วางขายให้ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงมีโครงการอันนี้เกิดขึ้นก็คือ Yellow Ribbon Thailand ราชทัณฑ์แก้ไขคนไทยให้โอกาสก็หมายความว่าราชทัณฑ์แก้ไขแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ต่อเมื่อคนไทยได้ให้โอกาสขณะเดียวกันคนไทยให้โอกาสแล้วราชทัณฑ์ก็ต้องแก้ไขด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปด้วยกันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Yellow Ribbon Yellow Ribbon คืออะไรก็คือโบสีเหลืองเนี่ยนะฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับการกลับเข้าสู่สังคมของคนที่พ้นโทษถ้าหากว่าเขากลับเข้าสู่สังคมแล้วเห็นโบสีเหลืองติดอยู่เนี่ยแสดงว่าที่นั้นเนี่ยเขายอมรับ
ดีเลยค่ะแล้วเราก็อยากให้กำลังใจกับคนที่เคยผิดพลาดแต่ว่าก็ได้ถูกลงโทษไปแล้ววันหนึ่งสังคมก็ต้องให้อภัยค่ะทุกคนค่ะเกิดมามันต้องเคยผิดพลาดกันบ้างแหละแต่จะหนักเบาแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันมากมายแค่ไหนค่ะแต่ถ้าสำนึกผิดแล้วเราก็ต้องให้อภัยกันค่ะ
อ้าวมาถึงเจอที่นี่มีโบสีเหลือง
มีโบสีเหลืองเต็มเลยคือสถานที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับและให้โอกาสคนที่เคยผิดพลาดนะคะ
แล้วก็เข้ามาก็เจอหับเผย
นี่ไงคำว่าหับเผยอยู่ตรงนี้นี่เอง
ก็คือสถานที่สำหรับเป็นขายสินค้าหรือขายผลิตภัณฑ์ผู้ต้องขัง
หับเผยสุขที่ได้ให้โอกาส
นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ทำในเรือนจำ
อ๋อนี่คือฝีมือผู้ต้องขัง
ใช่ฮะทั้งหมดเนี่ยฮะฝีมือผู้ต้องขังจากเรือนจำต่างๆทั่วประเทศมาที่นี่
นี่คือระดับมืออาชีพเลยค่ะ
มีหลากหลาย
เป็นสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นงานฝีมือไม่ว่าจะเป็นงานไม้งาน ผ้างานเย็บปักถักร้อยเฟอร์นิเจอร์มีเยอะมากค่ะต้องมาดูค่ะที่หับเผยตรงนี้ สามารถสั่งได้ที่ไหนคะ
สามารถสั่งได้ที่นี่ได้เลยค่ะ ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์หับเผยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของเรือนจำพิเศษธนบุรีค่ะ พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ค่ะ
อยู่ไม่ไกลนนทบุร
นนทบุรีค่ะ
ี
นี่คือหับเผยคาเฟ่ครับ
อ้าวนอกจากมีร้านค้าจำหน่ายสินค้าข้างบนยังมีเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่
ราคาหลักร้อยแต่ว่าวิวหลักล้าน
เรามองเห็นวิวแบบแม่น้ำเจ้าพระยาวิวหลักล้านจริงๆนะคะ
มาจากสุรินทร์เป็น
อ๋อก็จะเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเหรอคะ
การฝึกวิชาชีพ นะฮะมีน้ำอะไรบ้าง
ค่ะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวครับ
ออกไปทำอะไร
ไปเปิดร้านน้ำเนี่ย
เปิดร้านน้ำนี่เนี่ย
คาปูชิโน่เย็นค่ะหวานน้อยนะคะ
หวานน้อย ไอการปฏิบัติต่อคนที่ทำผิดในปัจจุบันเนี่ยจึงมาเน้นเรื่องการอบรมแก้ไขและให้โอกาสให้เขาเนี่ยได้กลับคืนสู่สังคมโดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำผิดโดยพลั้งพลาดเนี่ยนะฮะเพราะบางคนเนี่ยหลายคนเนี่ยแบบว่าพูดง่ายๆเกิดมาไม่ได้มีอะไรมาเนี่ยเขาเกิดมาจนนะว่างั้นเถอะเพราะงั้นโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการทำมาหากินการได้ฝึกอาชีพการอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่มีมาตั้งแต่แรกนะฮะ
อาจจะไม่ได้รับการแนะนำที่ปรึกษาอบรมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเลยไปพลาดได้มาให้กำลังใจพวกเขานะคะคนที่เคยอยู่ในคุกเขาขาดอิสรภาพแล้วเขาก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่เขาทำมาจนต้องมาถูกจำคุกเนี่ยมันคือสิ่งที่เขากระทำผิดและหลายคนเขาสำนึกผิดค่ะแล้วเขาบอกว่าเข็ดแล้วไม่ทำอีกแล้วออกไปได้เนี่ยอยากจะเป็นคนดีอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมค่ะอยู่ที่ว่าสังคมของพวกเราให้โอกาสเขาหรือเปล่า
ก็ถ้าหากว่าอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของการราชทัณฑ์ก็ต้องมาที่พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นี้แล้วก็มาที่ร้านหับเผยตัวนี้
ค่ะ
จะได้เห็นรับทราบเรื่องราวของราชทัณฑ์ตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงปัจจุบันซึ่งจะได้เห็นได้ว่าวิวัฒนาการในการลงโทษจากอดีตมาถึงปัจจุบันดีนะที่เราไม่ได้เกิดในยุคสมัยก่อนถ้าเกิดในยุคสมัยก่อนเนี่ยการลงโทษเนี่ยหนักกว่านี้เยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาเรียนรู้ตรงนี้นะฮะสถานนี้จะเป็นสถานที่ให้สังคมได้เรียนรู้การทำผิดนั้นได้รับผลตอบแทนยังไง
ค่ะก็ประชาชนสามารถเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์ได้นะคะอยู่ไม่ไกลค่ะอยู่ตรงนนทบุรีใกล้ๆกับกรมราชทัณฑ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีร้านถับเผยที่นี่ด้วยราคาหลักร้อยวิวหลักล้านจริงๆวันนี้เราต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.นทีจิตสว่างนะคะอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์และเป็นที่ปรึกษาของพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์แห่งนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
โอ้ พ่อเป็นผู้คุมค่ะ
อ๋อ
<laughs> พ่อยังอยู่ในยุคท่านพ่อเกษียณมา9 ปีแล้วค่ะพอบอกว่าวันนี้จะมาสัมภาษณ์ท่านนทีโอ้พ่อเคยรับ
เหรอ
เทือกเขาทอดยาวจะกี่ร้อนหนาวป่ายิ้มให้ฉัน